สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราดูภาพเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับ ภาพเมื่อวานเนี่ยนะครับตอน สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับแนวโน้มผมคาดว่ามันน่าจะย่อลงมาก่อนนะครับ เมื่อวานมีของคุณวัชราเฮมนะครับมีติสนะ ติสนะไม้เซลอยู่ใช่ไหมครับหนึ่งสองใช่ไหมหนึ่งสองหนึ่งศูนย์เนี่ย นะครับก็คาดว่ามันมันน่าจะย่อยออกนะ ก่อนยี่สิบสองศูนย์ศูนย์มีโอกาสย่อยออกนะครับแต่จริงๆเมื่อคืนเขาย่อลงมาหลังจากนั้นนะครับก็น่าจะถึงทุนหมดแล้วนะ แล้วก็แกบอกว่า buy อ่า buy limit ไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับอันนี้คลิปก่อนหน้านะครับผมทำไว้ ของเมื่อคืนนะประมาณ อ่าสิบเจ็ดยี่สิบสามนะครับเมื่อวานติดธุระนิดนึงก็เลยอัดอัดอัดคลิปไว้ก่อนนะนะครับถ้าเราดู pattern เมื่อวานเนี่ยนะครับ สันนิษฐานว่า เมื่อวานที่เขาขึ้นไปทำ high อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแปดนะ นะครับอันนี้มันเป็น high ถัดมานะครับถ้าเราถอยมาดูภาพก่อนหน้านั้นนะครับ เมื่อศุกร์ที่แล้วมีการยก high ยก low นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเช้าวันจันทร์เปิดไล่ขึ้นมาเลยนะครับถ้าดูไม่ผิดนะครับมันคือหนึ่ง สอง สาม แล้วก็กลางวันเนี่ยมันออกข้างออกข้างเสร็จก็คาดว่า มันมีโอกาสจะย่อลงมาก่อนนะทีนี้ให้ buy limit ไว้ใช่ไหมครับ ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ นะครับถ้าลงมาโซนนี้เรารับได้นะครับคาดหวังว่า ถ้าเขายังยืนเหนือเก้าสิบแปดตรงนี้ นะครับก็มีโอกาสจะกลับขึ้นไปต่อ นะครับบางทีมันอาจจะลงมาแฉลบหัวเก้าสิบแปดก็ได้นะครับ ก็สามารถกลับขึ้นได้เหมือนกันแต่มันจะไม่มีแรงมากนะครับถ้าเทียบกับกรณีที่มันย่อไม่หลุด หัวเก้าสิบแปดเนี่ยนะครับคาดว่ามันก็จะ new high ได้นะครับเช้านี้ก็มาทางนี้แล้วนะ นะครับทีนี้ถามว่าเดี๋ยวถ้าเขา new high ผ่านหนึ่งแปดไปเนี่ย โซนถัดมาก็จะอยู่สองศูนย์ สองห้า สามศูนย์นะอันนี้เป็นตัวเลขกลมๆจริงๆเดี๋ยวผมวัดไฟโบให้ดูว่า ล่าสุดเนี่ยถ้าเขาย่อมาไม่หลุด ศูนย์สี่เนี่ย ที พี จริงๆมันน่าได้เท่าไหร่นะครับ วิธีการก็คือว่าเดี๋ยวถ้าต้องรู้ เรารู้ตำแหน่งของ low ก่อนหน้านะครับ low สองเนี่ย high สามแล้วเราคาดหวังว่าไอ้ที่ sideway down เป็น A B C เนี่ยที่ย่อลงมาเมื่อคืนเนี่ยมีโอกาสเป็นขึ้นสี่ตอนนี้กำลังกำลังขึ้นขึ้นห้า ขึ้นห้าเนี่ยมีโอกาสจะ new high ผ่าน สองพันสิบแปด นะครับก็ขึ้นไปทาง สองห้า หรือ สามสิบบวก นะครับไปดูภาพล่าสุดกันนะครับ ตัวน้ำมันเด้งนะครับเมื่อวานให้ buy น้ำมันมานะครับถือดูก่อนนะ ของคุณมาม่าเชอร์นะครับติด buy สองห้านะก็น่าจะพอเด้งออกนะครับ อของอทองเด้งนะครับ เด้งพักเช้าใช่ไหม อ่าทีนี้เราดูภาพ ที่ผมส่งไปเมื่อกี้นิดนึงนะครับ อ่าเนื่องจากว่า XAU เมื่อคืนมันก็กลับตัวมาจากประมาณโซน สองพันห้าร้อย ประมาณนะครับ ทีนี้เวลามันขึ้นเนี่ยนะ มันมีโอกาสที่จะขึ้นย่อๆขึ้นขึ้นย่อๆนะครับ แต่ว่าแนวโน้มหลักมันจะขึ้นนะ ฉะนั้น คนที่ติด sell นะครับ ผมคิดว่า อาจจะต้องหาทางปรับพอร์ตนะ เพราะว่า ในระยะสั้นในวันนี้นะครับ มันเป็นไปได้นะ เดี๋ยวถ้าเขายืนเหนือ หนึ่งอ่าสองพันสิบได้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันค่อยๆปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอผ่าน high ไป ก็จะขึ้นไปทาง สองพัน ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบแปด สองพันสามสิบสี่ นะครับ stop loss เนี่ยถ้าเรา buy นะครับ ก็ต่ำกว่า low ของก่อนหน้านะครับ เมื่อคืนทำ low ไว้ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ เราว่าถ้าหลุด สองพันสี่ร้อย เรายอมนะครับ แล้วแต่เราความเสี่ยงได้นะ เพราะว่าแนวโน้มหลักมันยังเป็น มันยังเป็นขึ้นอยู่แต่ ถ้ามันหลุด low ก่อนหน้าเนี่ย มันมีโอกาสจะเสียทรงไงนะครับ ก็ เอาเป็นว่าถ้าย่อลงมาถอยลงมานะครับ ไม่หลุด สองพันสิบ นะครับ มีแรงซื้อกลับเราค่อย buy ตาม นะครับ ถ้าใคร buy มาแล้วก็ดูกลางวันก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าไปดูใน detail รองๆตรงนี้ มันมีโอกาสที่ยังขึ้นได้สั้นๆ แล้วก็จะค่อยถอยมา อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพ ของตัว XAU ปัจจุบันนะ เดี๋ยวดูน้ำมัน แทรกสั้นๆนะ น้ำมันเนี่ยเมื่อวานเราให้ buy มาจากโซน ใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหมนะครับ อ่าถ้าระบายไปแล้วยังถือได้ครับ นะครับ ใคร buy ต้นทุน buy ต่ำกว่า เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดห้า เนี่ยผมว่าพอถือได้ นะครับ แล้วก็ค่อย ค่อยถือมา ที พี ฝั่ง เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเก้า นะ อ่าภาพมันก็น่าจะยังเป็น sideway up แหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันขึ้นมา แล้วมันก็ sideway down ลงมา อันนี้มียก high แล้วแต่ย่อลงมาลึก พอย่อลึกเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นก็อาจจะไม่ไกล แต่ว่าถามว่ามันขึ้นได้ไหม คิดว่าพอเป็นไปได้ นะครับ ถ้า buy ไปแล้วเมื่อวานถือดูได้นะ นะครับ เมื่อวานน่าจะให้ buy ไปจากโซน อันนี้นะ อ่าเมื่อเมื่อเช้าของเมื่อวานเนี่ยนะครับ เมื่อเช้าของเมื่อวานเลย นะครับ คุณแซมถามแผนน้ำมันนะ ผมว่า buy limit นะครับ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่จุดห้า นะครับ stop loss เจ็ดสิบสองจุดห้า นะ ที พี เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบห้า แต่ว่าต้องถือ สองสาม วัน อันนี้คือต้องพูดเมื่อคืนก็ยังขึ้นไม่ถึงใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรา buy โซนพวกนี้เราได้เปรียบเราถือได้ยาวกว่าชาวบ้านเขานะ โอเคไหม นะ อันแผนก็เมื่อวานตรงนี้นะ คือมองว่ามันจะลงมาก่อนนะ นะ คืออันไหนที่ถ้าผมบอกเนี่ยผมก็ยังตามอยู่นะ แต่ถ้า อันไหนที่ผมไม่ได้บอกเนี่ยพวกเราเตือนผมนิดนึงว่าติดอยู่ตรงไหนนะ นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าโดยที่ผมออกเองเนี่ยผมจะดูอยู่ตลอด แต่ถ้าอันไหนที่ท่านเข้าเองเนี่ย อ่าถ้ามองแนวโน้มไม่ออกก็พิมพ์ไว้แล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าท่านเข้าตรงไหนเพิ่มหรือเปล่านะ อ่านะครับ ก็ เมื่อวานให้ให้ buy จากโซนนี้นะ มันย่อมาเกือบหลุด low นะ ยังไม่หลุดแต่ว่านะครับ ก็มีโอกาสจะเป็นทิศทางนี้อยู่อ่ะอันนี้แผนยังเหมือนเมื่อวานนะครับ อ่าถ้างั้นเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนิดนึงนะว่า XAU อ่าในกลางวันเนี่ยน่าจะไปไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดู XAU นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะถอยๆมาใช่ไหมอ่า นะครับ รูปเดิมนะ รูปเดิมก็คือ ก่อนหน้านี้เขาเป็น sideway down นะครับ แล้วก็ เมื่อวันพฤหัสวันศุกร์เขามียก high ยก low นะครับ วันจันทร์เขา new high มานะครับ เมื่อวาน sideway down ลงมานะครับทำ low ไว้ที่ สองพัน ใกล้ๆ สองพันห้าร้อย นะครับ เช้านี้อาจจะมีถอยมาได้บ้างนะครับ แต่ถ้าถอยลงมาไม่หลุด หนึ่งอ่าสองพัน สองพันสิบ สองพันแปด ผมคิดว่ามันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะ ถ้างั้นเดี๋ยววัดให้ดูนะ นะครับ เวลาเวลาเราอยากรู้ เป้าหมายเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นทิศทางขึ้นเป้าหมายเราจะเป็นทิศทางนี้ใช่ไหมทิศทางขึ้น นะครับ ผมเขียนเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้ามองไม่ผิดนะอ่าเมื่อคืนทำ ทำ low สี่ไว้ตรงนี้ ศูนย์ห้า นะครับ ถ้ามัน ย่อกลับมาไม่หลุด หนึ่งศูนย์หรือ ศูนย์แปด นะครับ ก็กลายเป็นย่อของรอบที่เล็กกว่า แล้วก็จะขึ้นย่อแล้วก็ขึ้น อ่ามีโอกาสถ้าขึ้นเป็นเทรนก็จะขึ้นเหมือนกันหนึ่ง สอง ย่อขึ้นสามก่อนแล้วก็ย่อสี่ขึ้นห้านะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันน่าจะไปได้เท่าไหร่ นะครับ ถ้าเรารู้ตำแหน่งของเป้าหมายแล้วนะ เราต้องรู้ low แรกก่อนครับ low ก่อนหน้าคือ low สองเนี่ย แล้วก็ high สามแล้วก็ low สี่ นะครับ เราสามารถ วัด ที พี ของ high ห้าได้ นะ อ่าถ้างั้นวิธีการประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะ เราจะต้องกำหนดโดยใช้ Fibo นี่ครับ expand นะครับ คลิก low คลิก high ครับ แล้วก็ลากมาวางที่ low ที่ยก นะครับ เวลาลักษณะของการเคลื่อนที่ของคลื่นห้า นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะวิ่งมาโซนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม นะครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบแปด บวก นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามสิบสี่ บวกนะครับ สงสัยว่าตัวเลขทำไมผมวัดและมันไม่เป็นตัวเลขกลมก็คือว่าถ้าถ้าวัดตามสัดส่วนไฟโบนัชชีมันเป็นแบบนี้จริงๆ นะครับ ทีนี้ ถามว่ามันจะไปถึงนี้หรือเปล่า มันอยู่ที่คลื่นย่อยครับ ถ้าตรงนี้ย่อย่อไม่ลึก ก็น่าจะพอขึ้นแบบนี้ได้ นะครับ แต่ถ้าย่อลึกบางทีไอ้สัดส่วนตรงนี้มันอาจจะสั้นลงมาอีกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเราเห็นตำแหน่งของ low ตรงนี้มันวัดใหม่ก็ยังได้ แต่เวลา ก่อนที่ราคามันจะเคลื่อนที่ไปถึงเนี่ยนะครับ เราต้องใช้สัดส่วนก่อนหน้าที่มันเป็นองค์ประกอบรวม ก่อนหน้า นะครับเขาขึ้นเขาก็เขาขึ้นเขาย่อเนี่ยเพื่อเราจะ forecast เป้าหมายคร่าวๆ แล้วก็ค่อยมาดูอีกทีว่าแนวโน้มยังเหมือนเดิมไหมถ้าเขาย่อลงมาแล้วลงมาโซนนี้ อ่าส่วนถัดมามันมีโอกาสขึ้นถึงไหน และส่วนถัดมามีโอกาสขึ้นถึงไหน นะครับ จริงๆ ถ้าถ้าเราเทรดใน time frame เล็กเนี่ยเราจะมองตรงนี้ ไปทีละช่วงนะ ถ้าขึ้นเขาย่อไหม ถ้าเขาย่อลงมา แล้วไม่ทำ low ใหม่เดี๋ยวเขา new high ก็ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่เสร็จอาจจะยืดนะครับ จะยาวกว่าตรงนี้ แล้วก็ ถ้าเขาถอยลงมาไม่มาซ้อนหัวที่เขาขึ้นไป ก็จะขึ้นอีกวงจรคล้ายๆ ก่อนหน้า คล้ายๆรูปก่อนหน้าแบบนี้เขาขึ้นเขาพักแล้วก็ขึ้นใช่ไหมครับ ในภาพลองๆก็เห็นว่าขึ้นย่อขึ้น ตรงนี้มีย่อก็มีโอกาสขึ้น อ่านะครับ ทีนี้ถ้าใครฟัง ผมทำคลิปไปเมื่อวันเสาร์นะครับ แนวโน้มมันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ดังนั้นนะครับเราชัวร์เลยสำหรับคนติด sell เนี่ยพยายามแก้พอร์ตก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะลากเราไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไปถอยดูภาพ time frame day นะ เราเห็นไหมครับว่ามันมันเปลี่ยนกรอบแล้วนะครับ อันนี้เป็น XAU ใน time frame daily นะ เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้นิดนึงครับ ดูออกไหม อันนี้เป็น daily นะครับหนึ่งแท่งราคาคือตัวแทนหนึ่งวันนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เขาเบรก โซน ทิศทางลงไปแล้วใช่ไหมครับ อ่าเขาลงมานะ มีเด้งแล้วก็ลงมา แล้วก็ขึ้นขาใหญ่หนึ่งรอบตอนที่ สงครามอิสราเอลใช่ไหม อ่าตรงเอเชียกลางเราเลยครับ ขึ้นไปเสร็จ เขาก็ถอยลงมา ใช่ไหมครับ แล้วก็ ขึ้นใหม่เนี่ย เห็นไหมเขาเบรกกรอบสะสมก่อนหน้าไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นได้ไกลนะ นะครับ แม้ว่ามันอาจจะมีย่อย่อบ้างในวัน แต่ว่าแนวโน้มหลักผมคิดว่า ใน เดือนหน้าทั้งเดือนเนี่ยนะครับ เป็นไปได้อยู่นะครับเขามีโอกาสมา test โซนนี้นะ สองพันแปดสิบ ซึ่งเป็นอันนี้เป็น จุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ของทองคำเลยนะ นะครับ ขึ้นไป สองพันแปดสิบ แล้วก็ถอยลงมานะครับ ตรงนี้ถ้าเราเทรดมาแล้วนะครับ ถ้าดูตลาดเปิดมาก็เทรดเป็นร้อยปีเลยนะ แต่ว่าเราเราเราเองเข้าในตลาดกี่ปีเราจำได้ไหมว่าอันนี้คือ high สูงสุดตั้งแต่เราเคยเข้ามานะครับ ทีนี้ถ้าเขาเบรกตรงนี้ไปมันจะวิ่งลอยไปเลยนะ นะครับพอวิ่งลอยไปเนี่ยมันเราจะแก้ไม่ทันนึกออกไหมฮะ อ่าแต่ถ้าเราปิด stop loss ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ อ่าถ้างั้นนะครับ เดี๋ยวแนวโน้มหลักค่อยดูอัปเดตเป็นรายสัปดาห์แล้วกันนะนะครับ แต่ว่าแนวโน้มลองๆผมทำคลิปเช้าเย็นอยู่แล้วนะ ก็ค่อยตามดูแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ XAU ภาคกลางวัน สวัสดีครับ